ฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 12 ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้ว หรือดีพร้อมแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะฉวยไว้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้ เป้าหมายสูงสุด เป้าหมายคือความฝัน หรือวิสัยทัศน์ที่มีเวลากำกับเราอยากได้อยากมีอยากเป็นบางสิ่งอย่างชัดเจนในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตต้องการทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงเป้าหมายที่เรามีในใจเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันขับเคลื่อนชีวิต ให้ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง สำหรับผู้ไม่มีเป้าหมายใน ชีวิตเขาจะเป็นเหมือนกิ่งไม้ที่ไหลไปตามกระแสสุดแล้ว แต่กระแสสังคม จะพาไปเขาไม่ยอมค้นหาตนเองว่า อยากเป็นอะไรอยากจะทำอะไรด้วยตนเองเขากลัวการตัดสินใจ เพราะคิดว่าถ้าทำไม่ได้จะนำความผิดหวังหรืออายผู้อื่นความคิดเช่นนี้ผิดมหันต์เราคงได้ยินคำพูดที่ว่าตั้งเป้าแล้วล้มเหลวก็ดีกว่าความสำเร็จที่ได้มาโดยไม่มีการตั้งเป้าหมายอะไรที่ได้มาเป็นลาภลอยไม่สามารถสร้างความภาคภูมิใจให้เราได้อาจารย์เปาโลตั้งเป้าชีวิตคริสเตียนของเขา ซึ่งเป็นแบบที่ดีของทุกคนที่จะลอกเลียนแบบเราต้องรู้ว่าเป้าหมายสูงสุด ขณะดำรงชีวิตอยู่คืออะไร และสำหรับอาจารย์ เปาโลคือให้ชีวิตเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์สิ่งที่เขาอยากฉวยไว้มาเป็นของตนเองคือลักษณะการดำเนินชีวิตให้เป็นเหมือนพระองค์ให้ได้ อาจารย์เปาโลทึ่งในชีวิตการ ปฏิบัติความเสียสละความอดกลั้นอีกทั้งความเมตตาการให้อภัยและอื่นๆ ที่พระเยซูมี เป้าหมายของการเป็นคริสเตียนคือที่จะได้เป็นเจ้าของชีวิตที่มีในพระเยซูให้มาเป็นของเราถ้าเราตั้งเป้าเช่นนั้นพระคริสต์จะใหญ่ขึ้นและตัวเราจะเล็กลงไม่ใช่ตัวเองใหญ่ขึ้นและพระเยซูเล็ก ลงนะครับสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไรอาเมนนะครับทานพระพร